เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
จะทำอย่างไรให้ผู้ที่ไม่ชอบทานผักสามารถรับสารอาหารประเภทนี้ได้อย่างครบถ้วน รายการเพื่อนคู่คิดในวันนี้มีอีกหนึ่งแนวความคิดใหม่มานำเสนอ ซึ่งจะทำให้การรับประทานผักของใครหลาย ๆ คน ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ด้วยความต้องการที่อยากให้การรับประทานผักเป็นเรื่องง่าย ๆ ก็ได้ทำให้คุณวัฒนาลองคิดแปรรูปผักให้กลายมาเป็นผักเม็ดอาหารเสริม ที่มีคุณค่าทางสารอาหารไม่ต่างจากผักสดเลยล่ะค่ะ
ผักเม็ดนี้ก็คือรวบรวมผักจากโครงการหลวงคัดผัก5สีตามธรรมชาติอย่างเช่นสีเหลืองจากฟักทองสีส้มจากแครอท
ธุรกิจอาหารเสริมในประเทศไทยนั้นยังมีช่องว่างทางการตลาดอยู่อีกมากเลยล่ะค่ะ ซึ่งสิ่งสำคัญที่จะกระตุ้นให้ธุรกิจนี้ขยายตัวไปได้ ก็คือการให้ความรู้และข้อมูลที่เป็นประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อของผู้บริโภคนั่นเองค่ะ
ความเป็นเอกลักษณ์ของผักเม็ดนี่ก็คือความสะดวกแล้วก็คุณค่าของสารอาหารอยู่ครบถูกหลักอนามัยทุกประการเป็นคุณค่าของสารอาหารที่ได้จากธรรมชาติจริงๆ
ผักเม็ดแบรนด์นี้ผลิตจากผักและผลไม้ถึง 12 ชนิดนำมาผ่านกระบวนการแปรรูปให้แห้งด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยควบคุมการผลิตตามมาตรฐานของ GMP และยังได้การรับรองคุณภาพจากองค์การอาหารและยาอีกด้วยล่ะค่ะ
กลยุทธ์ทางการตลาดก็คือการบอกต่อคืออันนี้มันเหนือกว่าสิ่งอื่นใดแล้วคือผู้บริโภคนี่คือผู้พิสูจน์ทุกอย่างที่บอกว่าของเราจะดีไม่ดีเนี่ยผู้บริโภคจะเป็นผู้ตอบรับเท่านั้น
ประโยชน์ของผักเม็ดทั้ง 5 สี มีคุณค่าเทียบเท่ากับผักสลัด 1 ชาม นี่จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกใหม่ที่ช่วยให้คนไม่ชอบทานผัก หรือผู้สูงอายุที่เคี้ยวผักไม่ได้ สามารถรับประทานผักได้ง่ายขึ้นค่ะ
สิ่งที่เราทำขึ้นมาผลิตขึ้นมาให้กับผู้บริโภคหรือไม่ผู้ลูกค้าของเราเนี่ยเราต้องจริงใจเหมือนว่าเราเป็นผู้บริโภคนั่นเองเราอยากให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีก็หมายว่าตัวเรามีสุขภาพดีด้วยมันเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยกัน
ปรับมุมมองความคิดให้ธุรกิจตอบโจทย์ความต้องการของตลาด แล้วคุณก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่ยืนอยู่บนพื้นที่ของโลกธุรกิจได้อย่างสง่างามค่ะ คุณผู้ชมคะพื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างสำหรับความคิดดีๆเสมอ ไม่แน่ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้ และเช่นเคยข้อมูลดีๆแบบนี้คลิกเข้ามาเลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิดสำหรับวันนี้ปาลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
ทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด